สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินรถจะพามาชมรถตู้นะคะ ลูกค้ารถตู้ใครที่มองหารถ ไว้ วิ่งรับส่งโดยสารเนาะรับนักเรียนอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะคันนี้ถ้าออกไปนี่คือถือว่าพร้อมใช้งานมากนะคะ คือสภาพภายในและภายนอกตัวนี้ยังดูใหม่เอี่ยมหรืออยู่เลยนะคะ ลูกค้า สวยงามนะคะ ทางบริษัทเราไม่ได้มีแค่รถเก๋งรถกระบะเนาะเราก็ยังมี รถตู้เราก็มีนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้านี่เป็นรถโตโยต้านะคะ โตโยต้าเนาะคันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะ ลูกค้าปี 2012 ไฟตาคู่หน้าไฟตาคู่หน้าดูกันเลยค่ะ ตัวนี้ยังใสกิ๊กนะคะ ใครอยากใสกว่านี้ก็เดี๋ยวเราขัดเพิ่มให้เลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นแบบโครเมียม มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ออกแบบมาเป็น กลมๆนะคะ ลูกค้ากลมๆเล็กๆ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน รถปี 2012 นะคะ สภาพยังนางฟ้ามากเลยค่ะ คันนี้ใหม่มาก กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ คนละสีกับตัวรถ นี่ อันนี้ติดคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าติดคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ล้อก็เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้ล้อกระทะล้อเดิม จากโรงงานเลย ตัวจับเปิดประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ คนละสีกับตัวรถนะคะ นี่ สวยงามค่ะลูกค้า ตัวนี้เราดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าออกรถกับทางเราไปแล้วเราจะไม่ดูแลนะคะ ตัวนี้ก็เช็ครถทุกคันก่อนปล่อยนะคะ ลูกค้า ก่อนปล่อยรถไปถึงมือลูกค้าเราดูแลให้และเราเช็คสภาพให้หมดทุกคันนะคะ โอเค ด้านหลังก็จะมี ไฟเบรกดวงที่3ติดอยู่ด้านบนนะคะ พร้อมกับตัวปัดน้ำฝนให้ มีตราสัญลักษณ์ของ Toyota ติดอยู่ตรงกลางด้านหลังด้วยนะคะ ไฟท้ายก็ออกแบบมาด้วยสวย มาได้สวยค่ะลูกค้า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ ถ้าอยากดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ หรือหากสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทหรือ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า หรือถ้าไม่สะดวกทักแชทหรือ inbox ก็เดินทางเข้ามาดูด้วยตัวเองได้เลย สามารถมาดูรถได้แล้วก็ทดลองขับได้นะคะ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดท้ายให้ดูกันนะคะ ว่ากว้างแค่ไหน โอเค เปิดเรียบร้อย ตัวนี้ก็มีที่เก็บสัมภาระนะคะ ตัวนี้แล้วก็เบาะหลังนี่รู้สึกว่าจะพับได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเนาะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านในก็จะเป็นโทนสีเบจทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวรถเนาะ ตัวรถด้านในแล้วก็ในตัวของเบาะรถ เบาะรถก็จะเป็นสีเบจออกน้ำตาลหน่อยๆเนาะ คันนี้สวยงามค่ะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะทุกตัวยังสภาพ 90% นะคะ ลูกค้า ไม่ได้มีขาด ไม่ได้มีหลุดลุ่ย หรือไม่ได้มีถลอกนะคะ สวยงามค่ะ ก็คือออกไปนี่ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีจอให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เป็นจอเป็นทีวีขนาดเล็กเนาะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงได้นะคะ มีลำโพง มีแอร์ได้ด้านหลัง ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะคะ ลูกค้า มีช่องเก็บของ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้า ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งคนนั่งข้างซ้ายนะคะ ตัวนี้ก็เบาะคู่หน้าก็เหมือนกันค่ะ เป็นโทนสีเบจ โทนสีเบจ ประตูข้างฝั่งทางนี้ก็จะมีที่พักแขน มีที่เก็บของข้างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง ในส่วนฝั่งของคนขับนะคะ ประตูเปิดออกมาก็นี่เลยค่ะ เริ่มแรกดูด้านข้างกันบ้าง ดูด้านข้างกันก่อนเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ แล้วก็ตัวปรับระดับของกระจกทั้งสองบานด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ตัวจับเปิดตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำสลับกับสีเทานะคะ ลูกค้า สีดำสลับกับสีเทา พวงมาลัยธรรมดานะคะ มีปุ่มปรับระดับของกระจกมองข้าง ทั้งซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ เป็นช่องเก็บของนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระเล็กๆได้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ โอเค ตัวนี้ก็หน้าจอแสดงผล ตัววัดรอบ ตัววัดความเร็ว บ่งบอกสถานะของรถ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะคะ ลูกค้า ขยับออกมา ขยับมาตรงกลาง ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ จะเป็นแอร์คู่หน้านะคะ มีแอร์คู่หน้าเป็นออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกค้า สี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ด้านข้าง ก็จะมีช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บของเล็กๆช่องหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เครื่องเล่นเสียงเนาะ ตัวนี้ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้เลยนะคะ ขยับลงมาก็จะเป็นตัวปรับ แอร์นะคะ ตัวนี้ตัวปรับแอร์ ปรับทิศทาง ปรับความแรง ปรับความเย็นนะคะ เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นเกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ รถตู้ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือแบบดึงนะคะ ลูกค้า เบรกมือแบบดึงธรรมดา โอเค ก็ถือว่าสวยงามค่ะ คันนี้ เดี๋ยวจะพาชมดูรอบๆคันกันอีกครั้งนะคะ ว่า สวยงามแค่ไหน สีสวยนะคะ คันนี้สีเดิมเลย ยังไม่ได้เคยทำสีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใด กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานหรือไว้ทำงาน รถร่วมอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ลูกค้าสามารถทดลองขับได้นะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนนี้ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้นะคะ ลูกค้า นี่ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ราคาก็ถือว่าเบาๆนะคะ ราคาไม่สูงไม่แพงนะคะ ก็เข้ามาดูรถหรือเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะคะ ทางบริษัทเราก็ มีรถให้เลือกให้ชมกันมากมายหลายคันนะคะ เงื่อนไขดีๆจากทางบริษัทเรามีไม่บ่อยนะคะ ลูกค้า อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็แอดมินรถก็ขอฝาก ติดตามเพจเราไว้ด้วยนะคะ รุ่งเรืองสกลนครนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเนาะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา อย่าลืมคิดถึงเรานะคะที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะสำหรับวันนี้แอดมินรถก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ก็รอติดตามกันนะคะว่าคันต่อไปจะเป็นคันไหนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ